สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ เริ่มจากภาพตลาดเช่นเคยนะคะ เราจะเห็นดัชนีขยับออกไปทางด้านข้างนะคะ <coughs> ก็ขึ้นขึ้นลงลงในกรอบกรอบกว้างพอที่จะให้สามารถเก็งกำไรในระหว่างวันได้นะคะ แต่ว่าสัญญาณท้ายตลาดวันนี้เนี่ยให้น้ำหนักในทางลบนะคะ เราก็มองว่าน่าจะมีโอกาสปรับตัวลงนะคะ เพราะฉะนั้นควรเน้นตั้งรับ ส่วนแนวรับแนวต้านนะคะ ยังคงไว้ที่เดิมก็คือรับที่ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งห้าสามห้า แล้วก็ต้านที่ หนึ่งห้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งห้าห้าห้า ค่ะ Stock View วันนี้ตัวแรกจะเป็นตัว CENTEL นะคะ CENTEL นี่ราคาวกตัวกลับขึ้นมานะคะ หลังจากมีการปรับฐานระยะสั้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เครื่องมือก็เริ่มทยอยกันฟื้นตัว จะให้แนวรับไว้ที่ สี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า นะคะ แนวต้านก็คือแถวแถว high ก่อนหน้าที่ประมาณ สี่สิบสามบาทห้าสิบ ถึง สี่สิบสี่ แล้วก็ cut loss ที่ สี่สิบเอ็ด บาทค่ะ ถัดมาเป็น LPH นะคะ ตัวนี้ก็คาดว่าจะเห็นการกลับไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ตกลงมาเล็กน้อยนะคะ แต่เริ่มยืนได้แล้วก็ Modify Stochastic ที่จมอยู่ในเขต Oversold เนี่ยเริ่มขยับกลับมาให้ค่าบวกนะคะ น่าจะสามารถส่งสัญญาณซื้อแล้วก็ส่งให้ราคาเดินหน้าได้ รับที่ แปดบาทเก้าสิบห้า นะคะ ต้านประมาณ เก้าบาทสามสิบ ถึง เก้าบาทห้าสิบ คัทลอสที่ แปดบาทแปดสิบห้า ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว TPBI นะคะ ตัวนี้ก็เป็นหุ้นใหม่ซะหน่อยนะคะ แต่ก็พอมีแนวโน้มที่จะให้ดูแล้วก็ให้สามารถเล่นได้นะคะ เพราะว่าช่วงท้ายเนี่ยจะเห็นราคาวกกลับขึ้นมาด้วยวอลุ่มที่เพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนหน้าอย่างโดดเด่นนะคะ ขณะที่เครื่องมือเนี่ยก็ให้สัญญาณซื้อพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วทั้งระยะสั้นและระยะกลางนะคะ ให้แนวโน้มที่ดี แนวรับจะอยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบแนวต้านแรก สิบหกจุดสาม นะคะ ถัดไป สิบเจ็ด บาท และคัทลอสที่ สิบห้าบาทยี่สิบ ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ